สิ่งที่มวลมนุษยชาติ ต่างล้วนปรารถนา คือความรู้ที่จะนำไปสู่ การเข้าถึงความสุขที่แท้จริง แต่วิชาการทางโลก ไม่มีสอน เพราะฉะนั้น คุณค่าของความเป็นมนุษย์ จึงอยู่ตรงที่ ใครได้ทุ่มเท สร้างบารมีมากกว่ากัน ได้ปรับปรุงแก้ไข ฝึกฝนอบรมตนเอง จนกระทั่งสามารถ เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวได้ แล้วก็ทำหน้าที่ เป็นผู้ให้แสงสว่างแก่ชาวโลก เป็นผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตร นำพาเพื่อมนุษย์ ให้เข้าไปถึงจุดแห่งความสมปรารถนา ให้เขาได้เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ที่เกิดจากการได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ได้รู้จักเป้าหมายชีวิตที่แท้จริง แล้วก็มีกำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไปสู่เป้าหมาย ได้ตลอดรอดฟัง โดยไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆ กระทั่งมีชัยชนะ ถึงที่สุดแห่งธรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในอปริหานิยสูตรว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ศีลทั้งหลายที่ไม่ขาดไม่ทะลุ ไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไทย ท่านผู้รู้สรรเสริญ อันตัณหาและทิฏฐิไม่แปดเปื้อน นำไปสู่สมาธิ หากภิกษุทั้งหลาย ยังถึงความเป็นผู้เสมอกัน กับเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ตั้งอยู่ในศีลเห็นปานนั้น ทั้งในที่แจ้งและในที่ลับ ตลอดกาลเพียงไร ภิกษุทั้งหลาย พึงหวังความเจริญอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้ ศีลที่เรารักษา ได้บริสุทธิ์บริบูรณ์นั้น คือสิ่งที่จะประกันชีวิต ได้มั่นคง และก็มั่นใจที่สุด ว่าต่อไปจะอีกกี่ภพกี่ชาติก็ตาม เราจะไม่ตกไปสู่ความเสื่อม ไม่พลัดไปสู่อบาย จะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองไปตลอด พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ใจของภิกษุผู้มีศีลบริสุทธิ์ ย่อมไม่หยั่งลงสู่ภัย อันมีการติเตียนตนเองเป็นต้น โดยพระอาทิตย์ไม่หยั่งลงสู่ความมืด คือ จะเป็นผู้มีชีวิต ที่สว่างไสวไปตลอดนั่นเอง เพราะฉะนั้น สิ่งแรกที่บุคคลผู้มีศรัทธา บวชเข้ามาในบวรพระพุทธศาสนา จะต้องศึกษาและปฏิบัติตามให้ได้ คือศีล หรือพระวินัย ซึ่งจะเป็นเหมือนด้ายร้อยดอกไม้หลากสี ที่กระจายกระจาย ให้รวมเป็นพวงมาลัยเดียวกัน ภิกษุแม้จะมาจากชาติตระกูลที่แตกต่างกัน แต่ก็มีความเสมอกันในเรื่องของศีล ศีลสามัญญตา หรือความเสมอภาคกันในศีลนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญต่อการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะใหญ่ สังคมไหนที่บุคคลมีศีลเสมอกัน สังคมนั้นก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ประเทศไหนมีแต่คนรักษาศีล ประเทศนั้นก็เจริญรุ่งเรือง เหมือนกรุงอินทปัตถ์ เมืองหลวงของแคว้นกุรุ ที่มีผู้นำประเทศและคณะผู้บริหาร รวมไปถึงชาวเมือง ต่างก็รักษาศีลห้า ได้อย่างบริสุทธิ์ผุดผ่อง ศีลห้านี้ เป็นธรรมประจำใจของชาวกุรุ จึงเรียกว่ากุรุธรรม ซึ่งหลวงพ่อจะได้เล่าต่อจากเมื่อครั้งที่แล้วนะจ๊ะ ครั้งที่แล้วหลวงพ่อ เล่าถึงตอนที่แคว้นกาลิงคะ เกิดฝนแล้งมานาน พราหมณ์ทั้ง8คน ได้มาทูลขอช้างมงคล จากพระเจ้าธนัญชัยแห่งแคว้นกุรุ ไปที่แคว้นกาลิงคะ เพื่อว่าช้างจะเป็นตัวนำโชค แต่ฝนก็ยังไม่ตกอยู่ดี พระเจ้ากาลิงคะ จึงตรัสเรียกเสนามาตย์ มาปรึกษาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อร่วมกันไตร่ตรองพิจารณาก็พบว่าการที่แคว้นกุรุอุดมสมบูรณ์นั้น เป็นเพราะอานุภาพเป็นความดีของบุคคลในแคว้น พระราชาจึงส่งพราหมณ์ กลับไปยังแคว้นกุรุอีกครั้ง และที่สำคัญคือ ขอให้จารึก กุรุธรรมลงในแผ่นทองคำกลับมาด้วย เมื่อเหล่าพราหมณ์ไปเข้าเฝ้าพระเจ้าธนัญชัยโกรัพยราช และกราบทูลขอพระราชทานครุธรรม พระองค์กลับรู้สึกไม่ค่อยสบายพระทัย ตรัสตอบว่า เรานั้นตั้งใจ รักษาครุธรรมมาตลอดก็จริงอยู่ แต่เราเกรงว่า ครุธรรมของเราจะไม่บริสุทธิ์เสียแล้ว เพราะในเทศกาลรื่นเริงครั้งหนึ่ง เราได้ยิงธนูขึ้นฟ้า แต่เผอิญมีธนูดอกหนึ่ง ตกลงไปในแม่น้ำ เราไม่แน่ใจว่าธนูดอกนั้น จะไปโดนปลาให้ได้รับอันตรายหรือไม่ เราไม่พอใจครูธรรมของเราเลย พวกท่านจงไปขอจากมารดาของเราเถิด เมื่อพวกพราหมณ์ได้ฟังดังนั้น กลับยิ่งศรัทธาเพิ่มมากขึ้น ได้พากันกราบทูลว่า พระองค์ไม่ได้มีเจตนา จะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ขอได้โปรดพระราชทานครูธรรมเถิด พระราชาจึงพระราชทานครูธรรมให้ ครั้นได้จารึกแล้วก็ตรัสว่า ถึงท่านจะบอกว่า เรารักษาดีแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่เป็นที่พอใจของเราเลย พวกท่าน จงไปขอกับพระมารดาของเราด้วยเถิด เมื่อได้จารึกครุธรรม ลงบนแผ่นทองเสร็จแล้ว พวกพราหมณ์ก็พากันไปเข้าเฝ้าพระราชมารดา เพื่อทูลขอกุรุธรรม แต่พระนางกลับตรัสตอบว่า กุรุธรรมของเราไม่บริสุทธิ์ดีพอ เพราะครั้งหนึ่ง เราได้รับแก่นจันทน์ซึ่งมีค่า100,000และได้รับดอกไม้ทองซึ่งมีค่าเพียง 1,000 เราเห็นว่าสะใภ้คนโต ผู้เป็นอัครมเหสีมีสมบัติมาก เราจึงมอบดอกไม้ทองให้กับนาง และมอบแก่นจันทน์ให้กับสะใภ้คนเล็ก ซึ่งมีสมบัติน้อยกว่า เราลำเอียงเพราะความสงสาร ครุธรรมของเราคงจะด่างพร้อยไปเสียแล้ว พวกท่านยังไม่ขอครุธรรม จากอัครมเหสี ผู้เป็นสะใภ้คนโตของเราเถิด พวกพราหมณ์รู้สึกปลาบปลื้ม ในการรักษาครุธรรมของพระนาง จึงกราบทูลว่า ขึ้นชื่อว่าของของตน บุคคลย่อมให้ได้ตามชอบใจ พระองค์ทรงทำความรังเกียจด้วยเหตุเพียงเท่านี้ จากทรงทำบาปอกุศลอย่างอื่นได้อย่างไร ธรรมดาศีลย่อมไม่แตกไม่ทำลาย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ขอพระองค์จงประทานกุรุธรรมแก่พวกข้าพระองค์ด้วยเถิด ขอพระองค์อย่ากังวลในเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้เลย เมื่อจารึกกุรุธรรม ของพระราชมารดา ลงบนแผ่นสุพรรณบัตรแล้ว พวกพราหมณ์ก็พากันไปเข้าเฝ้าพระอัครมเหสี เพื่อทูลขอคุรุธรรม แต่พระนางตรัสตอบด้วยความกังวลว่า ครั้งหนึ่ง เมื่อพระราชาทรงช้างทำประทักษิณรอบพระนคร โดยมีมหามาตย์ติดตามอยู่เบื้องหลังนั้น เราหลงผิดเพราะหวงตำแหน่ง ได้เผลอคิดไปว่า ถ้าหากเราได้เชยชิดกับมหาอุปราช ตำแหน่งมเหสีก็จะเป็นของเราอีกครั้ง หลังจากพระราชาสวรรคตไปแล้ว เราได้มองดูชายอื่นด้วยอำนาจกิเลสอย่างนี้ คุรุธรรมของเราคงไม่บริสุทธิ์ พวกท่านจะไม่ขอคุรุธรรมจากพระมหาอุปราชเถิด พวกพราหมณ์กราบทูลว่า ข้าแต่พระแม่เจ้า การประพฤติล่วงละเมิด ไม่ใช่เกิดขึ้นเพราะความคิด เมื่อพระองค์ทรงทำความรังเกียจ แม้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ จะทรงทำการล่วงละเมิดศีลได้อย่างไร ขอพระองค์จงประทานกุรุธรรมแก่พวกข้าพระองค์ด้วยเถิด ว่าแล้วขออนุญาตจดจารึก กุรุธรรมลงในแผ่นสุพรรณบัตร เมื่อทูลขอกุรุธรรมจากพระนางเรียบร้อยแล้ว จึงทูลลาไปเข้าเฝ้าพระมหาอุปราช เพื่อทูลขอกุรุธรรมต่อไป แม้พระมหาอุปราช ก็ตรัสในเชิงปฏิเสธว่า ครั้งหนึ่ง เราไปเข้าเฝ้าพระราชา แล้วฝนตกลงมาอย่างหนัก บริวารที่รอเราอยู่ภายนอก ต้องตากฝนรอทั้งคืนด้วยความจงรักภักดี เราทำให้ผู้คนลำบากเช่นนี้ คุรุธรรมของเราคงไม่บริสุทธิ์ ท่านจงไปขอจากท่านปุโรหิตเถิด ท่านปุโรหิตดำรงอยู่ในฐานะของครูอาจารย์ ย่อมมีคุรุธรรมที่บริสุทธิ์กว่า พราหมณ์ปลาบปลื้มใจในคุรุธรรมของ พระมหาอุปราชมาก จึงทูลว่า พระองค์ไม่ได้มีเจตนา จะเป็นบาปได้อย่างไร คุรุธรรมของพระองค์บริสุทธิ์ยิ่งนักพระเจ้าค่ะ เมื่อขอจารึกคุรุธรรมของพระองค์แล้ว ได้พากันไปขอคุรุธรรมจากท่านปุโรหิต ซึ่งก็ได้คำตอบ ในทำนองเดียวกันว่า เราไม่พอใจในคุรุธรรมของเราเลย เพราะว่า วันหนึ่ง เราได้เห็นราชรถคันงามของพระราชา เราจึงคิดว่า หากพระราชาพระราชทานให้ เราจะนั่งราชรถคันนี้เที่ยวให้สบาย แต่เมื่อพระองค์พระราชทานให้จริงๆเราก็ไม่อาจจะรับได้ ด้วยความละอายในใจ ในความโลภของเราเอง ครุธรรมของเราไม่บริสุทธิ์อีกต่อไปแล้ว พวกพราหมณ์ได้อธิบายฟังว่า ความโลภเป็นเพียงเจตนา ไม่อาจทำให้ครุธรรมของท่านด่างพร้อยได้หรอก ครุธรรมของท่านบริสุทธิ์ยิ่งนัก ว่าแล้วขออนุญาตจดครุธรรมลงไว้ ในสุพรรณบัตร ดูนะจ๊ะ ว่าบัณฑิตในสมัยก่อน ท่านมีหิริโอตตัปปะมาก เมื่อได้สมาทานศีลแล้ว ก็จะตั้งใจ รักษาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ให้มากที่สุด ไม่ให้ด่างพร้อย และจะหาทางอุดรอยรั่วให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่า รักษาศีลด้วยความจริงใจ ไม่ใช่จำใจ มีความซื่อสัตย์กับตัวเอง และกับประพฤติอย่างเคร่งครัด ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง ความเจริญที่ยั่งยืนของประเทศชาติในสมัยนั้น จึงบังเกิดขึ้น นับว่าเป็นกุศลกรรมที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง และควรนำมาเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติ ในยุคปัจจุบันด้วย พระศีลที่ทุกคนรักษาไว้ดีแล้ว จะช่วยอำนวยผล ให้ตัวเรา และประเทศชาติประสบความเจริญรุ่งเรือง บ้านเมืองจะสงบสุข และศีลที่บริสุทธิ์นี้ก็จะนำไปสู่สมาธิที่มั่นคง ใจจะหยั่งลงสู่กระแสธรรมภายในได้ง่าย ส่วนว่าเรื่องราวของครูธรรม จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ก็ให้ลูกๆทุกคน มาติดตาม รับฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรในสิ่งที่ดีก็ให้สมความปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว จงทุกท่าน เทอญ